ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training นะครับในส่วนของการทำงานที่เป็นเกมที่เล่นผ่านเครือข่ายนะครับหรือว่าการเล่นเกมแบบ multiplayer นะครับโดยที่การเล่นเกมแบบ multiplayer mode นะครับจะมีรูปแบบการทำงานอย่างไรนะครับดูขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่จะทำให้การสร้างเกมแบบ multiplayer นั้นมีความสมบูรณ์นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับขั้นตอนต่างๆ ดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกครับก็จะเป็นการ establish connection type นะครับขั้นตอนที่ สอง ครับก็จะเป็นการ select D S E R connection นะครับเลือก ไอ พี address นะครับขั้นตอนที่ สาม ก็จะเป็นการ declare นะครับว่าเครื่องไหนที่เป็น host เป็น client นะครับถ้าเป็น host นะครับก็จะทำการ fire game ถ้าเป็น client ก็จะทำการ join game นะครับเมื่อมี host มี client มีการ join game เรียบร้อยแล้ว ถึงจะทำการ exchange นะครับในส่วนของ data แล้วก็ player ที่ทำการ join นะครับเราจะตรวจเช็คได้ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนนะครับเชื่อมต่อกับเครื่อง host นะครับมีการ keep running list of current player นะครับก็คือมีการตรวจสอบว่าตอนนี้ player นะครับอยู่ในพิกัดที่เท่าไหร่ในตัวเกมนะครับอยู่ในค่าทางด้านแกน x เท่าไหร่ทางด้านแกน y แกน z เท่าไหร่นะครับมีการส่งแพ็กเกจข้อมูลเข้าหากัน แล้วก็สามารถที่จะอ่านแพ็กเกจข้อมูลพร้อมทั้งแสดงผลนะครับผู้เล่นที่ปรากฏอยู่นะครับใน multiplayer ตำแหน่งต่างๆนะครับที่มีการเชื่อมต่อภายใน LAN ได้นะครับมีการ continue run นะครับ routine for new package นะครับมีการส่งแพ็กเกจตลอดเวลานะครับที่ผู้เล่นทำการเล่นเกมนั่นเอง ต่อจากนั้นครับก็จะเป็นขั้นตอนของการ process นะครับ D S E R Game Processing นะครับก็คือจะเป็นการประมวลผลนะครับพลังชีวิตลดลงหรือไม่ถ้าผู้เล่นนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่ สอง โจมตีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่หนึ่งนะครับมีการตรวจสอบมีการปรับลดพลังชีวิตนะครับให้ปรากฏนะครับทั้ง สอง ฝั่งนะครับก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้ง สอง เครื่องรู้ได้ว่านะครับผู้เล่นของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่ หนึ่ง พลังชีวิตลดลงแล้วนะครับมีการ processing แสดงผลพลังชีวิตทั้ง สอง เครื่องนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่าง สามารถที่จะตรวจสอบการ lost disconnect player ได้นะครับสามารถที่จะตรวจสอบการเชื่อมต่อนะครับว่ามีการหลุด connection ไหมแล้วก็รายงานผลได้นะครับสามารถที่จะตรวจตรวจสอบในส่วนของการ lag นะครับและก็ปรับแต่งนะครับเมื่อมีการ lag เกิดขึ้นนะครับควบคุมเฟรมต่อวินาทีได้นั่นเองนะครับนี่คือ concept เบื้องต้นนะครับที่เราได้จะได้มีการเรียนรู้ในส่วนของการ training multiplayer นะครับอย่างแน่นอนครับหัวข้อแรกเราก็จะมาดูในส่วนของการ establish นะครับการ connection establish connection ที่ Dark Basic มีให้ใช้งานนะครับก็จะมีอยู่ สอง ประเภท ประเภทแรกก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับแบบ peer to peer และประเภทที่ สอง ก็จะเป็นแบบ host และ client นะครับคราวนี้มาดูการเชื่อมต่อแบบ peer to peer กันก่อนนะครับการเชื่อมต่อแบบ peer to peer ก็คือการที่คอมพิวเตอร์นะครับที่อยู่ภายใน LAN หรือว่าอยู่ภายใน local area network นะครับมีการเชื่อมต่อกันที่อยู่ในลักษณะของ peer to peer นะครับลักษณะของ peer to peer คืออะไรก็คือการที่ เครื่องคอมพิวเตอร์นั้นจะต้องมีการรอคอยนะครับ เมื่อเกิดการสื่อสารขึ้นภายใน LAN นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคอมพิวเตอร์หมายเลข หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับทำการส่งข้อมูลติดต่อเชื่อมต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า อยู่นะครับ คือมีการส่งแพ็กเกจข้อมูลหาเบอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า อยู่ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ที่เหลือทั้งสองเครื่องนะครับ ก็จะต้องเกิดการรอคอยขึ้นนะครับ รอคอยว่าเครื่องคอมพิวเตอร์สองเครื่องนี้นะครับ ส่งข้อมูลหากันเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ จึงจะติดต่อสื่อสารได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งข้อมูลนะครับ ก็จะส่งได้เพียงทีละหนึ่งคู่นั่นเอง ยิ่งปริมาณเครื่องคอมพิวเตอร์ที่นำมาเชื่อมต่อภายใน network มีปริมาณมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งเกิดการรอคอยการสื่อสารกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือรูปแบบของการเชื่อมต่อแบบ peer to peer นะครับ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องเพื่อที่จะส่งข้อมูลหากันอยู่นะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องที่เหลือต้องรอนั่นเองนะครับ นี่คือปัญหาของ peer to peer นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การสร้างเกม multiplayer ด้วยการใช้ Dark Basic นะครับ เราจะใช้การเชื่อมต่อแบบ Host และ Client นะครับ Network Diagram ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อ Network นั้นเหมือนกัน เหมือนจาก peer to peer เป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่จะเปลี่ยนรูปแบบของการสื่อสารข้อมูลนั่นเองนะครับ โดยที่เจ้า Host และ Client นะครับ ก็จะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่องนะครับทำหน้าที่ที่เรียกว่า Host นะครับ ก็จะมีคำสั่งที่อยู่ภายใน Dark Basic นะครับ สร้างให้คอมพิวเตอร์เครื่องแรกนะครับ แสดงตัวเป็น Host ก่อน และเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่เหลือ ก็จะเป็น Client นั่นเองนะครับ โดยที่เจ้า Host นั้นก็จะมีหน้าที่ในการที่จะประมวลผลข้อมูลนะครับว่าเครื่องไหนต้องการที่จะติดต่อสื่อสารกับเครื่องไหน แล้วก็จะจัดการแพ็กเกจข้อมูลให้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือพื้นฐานไม่ใช่แค่ Multiplayer นะครับ เป็นพื้นฐานของเกมออนไลน์ทั้งหมดที่มีอยู่ในท้องตลาดณขณะนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการสื่อสารแบบ Host หรือ Client ผ่านทางโปรโตคอลแบบ ที ซี พี ไอ พี นั่นเองนะครับ เกมออนไลน์ทุกเกมนะครับใช้เทคโนโลยีแบบนี้ทั้งหมด ถ้าเราประยุกต์ได้เราก็สามารถที่จะสร้าง เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ได้ นั่นหมายความว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นั้นมันเชื่อมต่อ Network ไอ ดี ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อเกม Multiplayer ที่อยู่ภายใน LAN นะครับ ก็จะเป็น Network ไอ ดี เดียวกัน หมายความว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง เมื่อกำหนด Subnet Mask เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ นะครับ สามารถที่ติดต่อ Network ไอ ดี ตัวเดียวกันได้นั่นเอง แต่ถ้าเปลี่ยนไปนะครับ สมมติว่ามี ไอ พี ที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ สมมุติว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เบอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ เปลี่ยน Network ไอ ดี ไปเป็น สิบจุดแปดสองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นั้นก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน LAN ได้นั่นเอง ก็จะเป็น Network ไอ ดี คนละหมายเลขกันแล้วนะครับ นี่ก็คือเรื่องของ Host และ Client นะครับ พื้นฐานการเชื่อมต่อ สรุปสั้นๆนะครับ Host และ Client ด้วย Dark Basic คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ แสดงตัวว่าเป็น Host ก็คือจะมีคำสั่งที่สร้าง Host ขึ้นมานั่นเองนะครับ และคอมพิวเตอร์เครื่องที่เหลือก็จะส่งแพ็กเกจข้อมูลนะครับ ถามหาภายใน LAN ว่าเครื่องไหนเป็น Host ถ้าเครื่องไหนเป็น Host แล้วก็จะจอยเกมได้นั่นเองนะครับ ก็คือจอยเกมและเป็น Client นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาทำการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะสร้าง host คอมพิวเตอร์ขึ้นมา หนึ่ง เครื่องนะครับเรามาดูรูปแบบการสร้าง host คอมพิวเตอร์ด้วย Dark Basic กันครับ ขอบคุณครับ